สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูยาริยะลูดิง หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูยะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสะกดคำอักษรกลางกับสระอา แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรามาร้องเพลงกันก่อนดีไหมคะ พร้อมแล้วยังเอ่ย อ่าถ้าพร้อมแล้วสามสี่ ตาหูจมูกจับให้ถูกจมูกตาหู จับไม่จับไม่ให้ดู จับไม่จับไม่ให้ดูจมูกตาหูจับหูจับจมูกอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ตาหูจมูกจับให้ถูกจมูกตาหู จับไม่จับไม่ให้ดู จับไม่จับไม่ให้ดูจมูกตาหูจับหูจับจมูก อ่าเก่งค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมาสะกดเรามาดูเรามาทบทวนอักษรกลางกันก่อนว่ามีตัวอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ กอไก่กอ จอจานจอดอชดาดอ ตอปะตักตอดอเด็กดอ ตอเต่าตอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ออ่างอ ค่ะอักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวแต่เวลานำมาสะกดจริงๆนำมาแค่เจ็ดตัวนะคะตัดสองตัวออกก็คือดอชดากับตอปะตักค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ กอไก่กอ กออากา กออากาเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ กออากา กออากา เก่งค่ะ ตัวต่อไปค่ะ จออาจา จออาจาเด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ จออาจา จออาจา เก่งค่ะตัวต่อไปค่ะดออาดาดออาดา เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะดออาดาดออาดา เก่งค่ะตัวต่อไปค่ะ ตออาตา ตออาตา เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ ตออาตา ตออาตา เก่งค่ะ ต่อไปค่ะ บออาบา บออาบา เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ บออาบา บออาบา ตัวต่อไปค่ะ ปออาปา ปออาปา เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ ปออาปา ปออาปา เก่งค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ออาอา ออาอา เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ ออาอา ออาอา เก่งค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าสระอาต้องอยู่ที่ไหนของพยัญชนะคะ ต้องอยู่ข้างหลังพยัญชนะเท่านั้น จะมาอยู่ข้างบนพยัญชนะไม่ได้ จะมาอยู่ข้างล่างพยัญชนะไม่ได้ จะมาอยู่ข้างหน้าพยัญชนะก็ไม่ได้ ต้องอยู่ข้างหลังเท่านั้น อ่า คนเก่ง หัดไปสะกดบ่อยๆ จะได้เก่งๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ